กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame นะก็อยู่กับเกม Neural Cloud นะข่าวสารเกมก็เกมนี้ผมเคยเล่นแล้วที่เซิร์ฟจีนนะฮะมันจะมา global นะเป็นเกมที่น่าเล่นมากตัวละครน่ารักมาก แล้วก็เวลาลงสนามตัวละครจะเล็กๆนะฮะต่อสู้นะฮะก็สนุกดีนะครับผมก็มีตัวแจกตอนเริ่มต้นก็ค่อนข้างจะดีเลย จะมีดีเจ scratch แผ่นด้วยนะฮะตัวละครลาย art artwork นะฮะตัวละครภาพลายเส้นการ์ตูนสวยมากนะฮะก็สนุกมากๆเลยเกมนี้นะฮะเนี่ยตัวผู้ชายเนี่ยเขาเท่นะฮะ เนี่ยดูครับตัวละครจะน่ารักแบบนี้นะฮะแล้วก็จะเดินแบบ เนี่ยฮะเป็นเดินแบบตามตาม quest นะฮะมีห้องนั้นห้องนี้เจอบงเจอบอสนะฮะเนี่ยฮะจะต่อสู้กันแบบนี้นะครับสนุกเหมือนกันนะ อ่าค่อนข้างจะสนุกแล้วก็เกมไวนะฮะสกง skill นะลงตัวละครได้ประมาณ ห้าหก ตัวเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ gameplay ก็เอาข่าวสารบอกสั้นๆนะฮะหวังว่าเพื่อนๆจะมาลงทะเบียนกันไว้นะฮะจะได้ไม่พลาด เกมใหม่ๆเล่นกันเนาะ ยังไงก็อย่าลืมมาลงทะเบียนไว้นะครับผม อ่าตัวเกมก็ค่อนข้างจะดีมากแล้วก็ภาพสวยมากนะฮะ อ่าใครพลาดเล่นเกมนี้ผมบอกเสียใจนะสำหรับคนชอบแนวน่ารักน่ารักแต่ว่าสกง skill ดุดันมากนะฮะ เนี่ยตัวละครตัวละครเนี่ยเล่นกันหมัดมันมากนะฮะแล้วยิ่งถ้าเล่นในมือถือนี่สนุกมากๆเลยนะ ยังไงก็มาลงทะเบียนกันไว้นะฮะจะเข้า global เร็วๆนี้นะฮะประมาณจะเข้า global ก็ประมาณ เอ่อ ซี บี ที นะจะทดสอบของ global นะ เดือนตุลาคมนี้นะฮะก็เดี๋ยวรอเล่นกันเนาะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ